อันนี้หนูเอากลับเลยได้ไหมเพราะว่าเสร็จแล้วหนูเอากลับเลย
เฮ้ยเอากลับเลยได้ อันนี้เขารวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว
อ๋อ
ซึ่งหน้าตาการตกแต่งต่างๆ นี่ก็คือได้อย่างนี้เลยนะคะ
เขาดูจัดดูแบบน่ากินมากพี่ปุ๊กดูแบบหรูหรา
คือเราบอกว่านี่ไงลบภาพไปเลยว่าไม่ใช่โรงแรมจะไม่หรูนี่เป็นไง
อ่า
เหมือนอยู่ในโรงแรม
โต๊ะจีนที่นี่เนี่ยเหมือนไม่เหมือนที่ไหนที่หนูเคยเห็นนะปกติก็จะเป็นผ้าแดงๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแล้วไอ้โบอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่อย่างงี้ด้วยนะ
ใช่ไหม แล้วก็มีผ้าลูกไม้คลุมอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่ เฮ้ยเนี่ยหรูหราไปเลยอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ย เออชอบอะเอากลับแล้วนะ
เอ้ยเอากลับอีกแล้ว
<laughs>
นี่ไม่ต้องมาล้างเปลี่ยนวนแก้วอะไรกันเขามีคือแก้วเยอะมากให้กับแบบแขกแบบผู้ใหญ่ก็คือไม่ต้องมา
ค่ะ อืม แขกพี่ปุ๊กอะ 4,500 คนเขาก็จะเตรียมถ้วยมาให้พี่ปุ๊กอ๋อเยอะไปเหรอ
อันนั้นก็เยอะเกินไปถ้าเกิดช่วงเช้าใครมีพิธีสงฆ์ก็คือนี่หน้าตา
เฮ้ยดีอะชอบนะคะก็คือหลวงพ่อไม่ต้องเอาตาลปัตรมาเลยนะคะที่นี่มีให้นะคะ
set up อย่างนี้เลย นี่คือแจ้งหลวงพ่อไว้ในคลิปเลยนะคะ
ใช่แจ้งเลย
อ่ะกรุณาให้เกียรติบันไดเขาด้วย
รองเท้าถอดยากไงวันนี้ก็
<laughs> โอเค
สวัสดีค่ะภูริค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กค่ะ
ค่ะตอนนี้อยู่กันที่
นี่ข้างหลังเลย The Banquet Hall
โอ้วันนี้เราอยู่แถวไหนพี่ปุ๊ก
เราอยู่แถวโซนเหม่งจ๋าย ซึ่งแถวนี้ก็คือแบบ
เหม่งจ่ายนี่มีสถานที่กว้างแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เดินทางสะดวก มี คือเหมือนแบบว่าเหมือนจะลึกลับซับซ้อนนะ แต่ไม่เลย
ค่ะ
คือเขาอยู่ตรงนี้มาอย่างชัดเจนมานานแล้ว นี่
หนูไม่เคยมาที่นี่เลยรู้สึกมันใหม่ๆมันเพิ่งเปิดใหม่อ่ะพี่ปุ๊ก
ใช่ คือเขาจะมีโซนเปิดใหม่อยู่ แต่โซนด้านหลังนี้เขาก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นพี่ใหญ่ของโซนอื่นๆนี่
ค่ะ อืม
ซึ่งพี่ใหญ่นี่เขาใหญ่ไม่ใช่ว่าเติบโตมาก่อนนะคะ
โอเค
คือด้วยขนาดของเขาก็คือใหญ่โตด้วยค่ะ
ได้ข่าวว่าข้างในมีหลายฮอลอยู่เหมือนกันนะคะแต่ไปดูด้านในกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงไป
ใช่แล้ว นะ ไปค่ะ โอเค
โอเคเมื่อกี้เราเดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้ค่ะพี่ปุ๊ก
ถัดเข้ามาด้านใน ตรงนี้คือเป็นถนนที่เพื่อจะแบบไปจอดรถด้านหลังไง แต่ว่าถ้าเกิดใครมีแบบจะต้องมาลงของหรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกเดินไกลนี่เลยค่ะลงตรงนี้
อ๋อ ก็อย่างพี่ปุ๊กอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะลงตัวอ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อได้ค่ะ
โอเคที่นี่ดูดิเขามีทางแบบสำหรับแบบเอาของขึ้นแบบรถเข็นได้สะดวกนะ
นี่ แล้วก็ ใช่ถูกต้องไปค่ะหรือว่าอันนี้ต้องเข็นพี่ปุ๊กขึ้นไปปะ
ไปเราไปดูด้านใน ใช่พี่ปุ๊กต้องนั่งวีลแชร์แล้วก็ไปด้านในว้าวเย็นค่ะไม่ใช่อะไร
อ๋อ เย็นเย็นเย็นถูกต้อง
เชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ
โอเคตรงนี้เข้ามาปุ๊บอันนี้เป็นโซนแรกนะพี่ปุ๊ก
นี่ ใช่แล้วแต่ยังไม่ใช่แบบเป็นโซน foyer ของเขานะเพราะแบบว่าเหมือนแบบแขกมาจะต้องมาแบบมานั่งรอก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบริเวณเนี้ยหูนี่เธอ
อ๋อ สวยงามมากดูได้เลยนะซ้ายขวาตรงนี้
ยาวไปด้านข้างซ้ายขวาโอ้ยกว้างมาก
กว้างมากเหมือนที่นี่เนี่ยสามารถรองรับคนได้เยอะมากอยู่เหมือนกันนะคะพี่ปุ๊ก
ถูกต้องเข้าไปดูขนาดห้องข้างในแล้วพี่จะเฉลยว่าเขารับได้เท่าไหร่
คืออันนี้ยังไม่ใช่โฟเย่อีกเหรอ
ยังนี่ข้างหลังข้างหลัง
เอาเหรอ โอเคไปว้าว่
นี เราเข้าสู่โซน foyer แล้วนะคะเมื่อกี้คือ
อันนี้ไม่ใช่โรงแรมจริงเหรอพี่ปุ๊ก
เฮ้ยมันเหมือนใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นโซนโฟเย่ตรงนี้
ใช่แล้วแล้วก็นี่เขามีจัดแบบตกแต่งเอาไว้
อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าจุดแขกมาก็คือมาแบบเขียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
แขกลงมา ใช่แล้วแล้วซึ่งตรงเนี้ย
อันนี้หนูเอากลับเลยได้ไหมเพราะว่าเสร็จแล้วหนูเอากลับเลย
โอ๊ย เฮ้ยเอากลับเลยได้ อันนี้เขารวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วซึ่งหน้าตาการตกแต่งต่างๆ
อ๋อ
นี่ก็คือได้อย่างนี้เลยนะคะ
ก็คือมาวันงานก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย
ใช่แล้ว พื้นที่ foyer ตรงเนี้ยพูดเลยว่ามันยาวมากเลยนะ นี่จริงๆอ่ะเขาเปิดอ่ะแค่ฮอของฮอ2กับฮอ3ซึ่งนี่ก็ยาวแล้วนะ
เฮ้ยชอบอะชอบแบบการตกแต่งอะไรอย่างนี้แบบดูสวยงาม
ใช่แล้วซึ่งแบบว่าคือด้วยความที่ ในห้องจัดเลี้ยงข้างในอ่ะคือห้องค่อนข้างใหญ่นิดนึงแขกอาจจะแบบว่าเราเปิดไม่ได้เปิดเต็มทั้งหมด3พื้นที่อย่างเงี้ยเราก็อาจจะเปิดเฉพาะบางส่วน
ค่ะ อืม อ๋อเราสามารถแบ่งได้
ใช่แล้วก็ foyer เราก็แบ่งได้ด้วยนะมันก็จะเป็นสัดเป็นส่วนว่าแบบว่าเอ้ยนี่คือ
อ๋อ
foyer ของงานเรานี่คือ foyer ของอีกงานนึงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคือตรงนู้นเปิดได้อ๋อ
ใช่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยจริงๆคือสามารถมี partition มาปิด
อืม แล้วปิดเลยได้ไหมปิดได้เลยไหม
เฮ้ยมันปิดไม่ได้มันมีการตกแต่งขวางอยู่ใช่
อ๋อไม่ได้มีดอก โอเค โอเค
สามารถวางแกลเลอรี่ยาวๆอย่างนี้แล้วก็มีซุ้มถ่ายภาพอยู่ด้านหลัง
อืม คือแบบว่าผู้ชมที่สามารถเห็นภาพของเราได้เลยนะว่าตอนนี้หน้าตาจะเป็นยังไง
ใช่ โอ้ยสวยเนาะนี่ยังไม่ได้
จริงๆนี่คือ
เข้าห้องเลยนะ
จริงๆเหมือนโรงแรมนะคือสมมติเราถ่ายแค่ตรงเนี้ยแล้วไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนอะคนอาจจะคิดว่าเราอยู่โรงแรมก็ได้
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในฉันจะบอกเลยว่ามีความอลังการมาก
ค่ะ
เฮ้ยโอ้ยเป็นไงล่ะ ceiling อย่างสูงอะเธอ
ว้าว เอ้ยแล้วเขาแบบจัดเอาไว้ให้ก็คือวันงานเนี่ยก็คือหน้าตาแบบนี้เลย
เฮ้ย ใช่
แบบดูหรูหรามากอะพี่ปุ๊กจริง
ไม่ อันเนี้ยคือจริงๆคือเขาเรียกไงมันเป็น option คือถ้าสมมุติว่าเราไม่การพูดคุยกันแหละว่าแบบเอ้ยเราอยากได้การตกแต่งอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยก็คือสามารถืพูดคุยได้คือเหมือนโรงแรมไหมมี
ๆค่ะ อืม อ ม
option ให้เลือกนะจ๊ะไม่ใช่แบบว่า
เหมือน ไอ้สีตรงนี้นี่เปลี่ยนได้
เป็นนี่เลยใช่แล้วเปลี่ยนได้ตามแม่สีเลยก็คือแบบถ้าใครมีธีมแบบ
อืม
อาจจะตีสี
อาจจะสีแบบว่าพื้นๆอะไรอย่างนี้
หรือก็ได้เหมือนกันหรือจะแบบเฮ้ยงานฉันสีชมพูอยากให้แบบมีไฟสีชมพูนิดนึงก็สามารถเปลี่ยนได้
อืม อืมอาจจะต้องมีการพูดคุยกับที่นี่ก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
กว้างมากพี่ปุ๊กบอกตรง
เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าสูงก็คือ9
เออ
เมตรนะคะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
จริงโอ้ย
โต๊ะเขาดูจัดดูแบบน่ากินมากพี่ปุ๊กดูแบบหรูหรา
ใช่ คือเราบอกว่านี่ไงลบภาพไปเลยว่าไม่ใช่โรงแรมจะไม่หรูนี่เป็นไงเหมือนอยู่ในโรงแรม
อ่า โอเคพี่ปุ๊กอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นโต๊ะก็คือเขามี option ให้เลือกได้ว่าเราจะเป็นแชมเปญก็ได้รินแชมเปญหรือว่าจะเป็นโต๊ะเค้กส่วนการตกแต่งต่างๆนี่ก็คือเช่นเดียวกันก็คือเป็นการเพิ่มเติมกันได้
ค่ะ อืมอ๋อ อืมก็คือต้องมีการพูดคุยอะเนาะเอออ้ย่างห้องนี้กว้างๆอย่างนี้พี่ปุ๊กมันสามารถจุได้ประมาณกี่คนคะพี่ปุ๊ก
ใช่แล วโอเค นี่นะคะเปิดเต็มพื้นที่เลยนะ
ค่ะ
คือโต๊ะจีนเนี่ยได้ถึง100โต๊ะ100 โต๊ะคือเท่าไหร่คูณ10
ถามจริง
1,000 คนนะคะและซึ่งถ้าสมมุติเป็นรูปแบบค็อกเทลอ่ะ
เยอะมากอะ ค่ะ
ก็คือได้มากกว่านี้อีกเพราะว่าคือมันไม่ได้มีโต๊ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นได้มากกว่านี้อีกนี่คือแบบ
อือฮึ
standard 1,000คนแล้วอ่ะ
แล้วที่จอดรถจะพอปะเนี่ยพัน
ฉันบอกเลยว่าพอเพราะที่จอดรถเขาก็คือมีถึง800คันเลยนะคะ
คือบางคนอยากจะขับมาคนเดียวสองคันก็ได้แล้วแต่
เฮ้ยขับมายังไงอีกแล้วล่ะเนี่ย
<laughs> อ๋อขับไม่ได้
คือเราสามารถเลือกได้นะว่าเวทีเราจะไว้ด้านหลังหรือจะไว้ตรงกลางหรือจะไว้ข้างหลังฝั่งนู้นก็ได้
อือฮึ อืม อุ้ยแล้วจอเยอะมากนะที่เนี่ย
ใช่คือเพราะว่าด้วยความว่าเขามีฟังก์ชันไงมันสามารถแบ่งได้3ห้องก็คือแบบถ้าเราไม่ได้ใช้เต็มก็คือทุกห้องมีจอให้
ค่ะ อืม อืม อืมระบบแสง่สีเสียงอะไรก็คือค่อนข้างครบเลยนะคะ
ใช ก็คือครบเลยแล้วก็เนี่ยพี่ชอบนะผ้าด้านหลังที่เห็นของข้างหลังเวทีไหมใช่ใช่ซึ่งอันเนี้ยเขามีไว้ให้
อ๋อเป็นผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อือฮึ
ซึ่งบางคนไม่ได้มีการตกแต่งอะไรมากใช่ไหมก็มีแบบสแตนดอกไม้ติดโลโก้ก็คือสวยแล้วอะ
จริงๆอย่างงี้ก็สวยนะมันไม่ต้องมีอะไรก็สวยอาจจะเป็นแบบใส่โลโก้ในจอหรืออะไรอย่างงี้
ใช่ เออก็คือสวยเฮ้ยดีจังเลยอะ
อันนี้แค่ห้องแรกนะคะนี่คือเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น
ใช่ นี่อยากให้มาแวะดูเลย set up
ตอนจริงโต๊ะจีนที่นี่เนี่ยเหมือนไม่เหมือนที่ไหนที่หนูเคยเห็นนะปกติก็จะเป็นผ้าแดงๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแล้วไอ้โบอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่อย่างงี้ด้วยนะ
ใช่ไหม แล้วก็มีผ้าลูกไม้คลุมอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่เฮ้ยเนี่ยหรูหราไปเลยอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ย เออชอบอะเอากลับแล้วนะ
เฮ้ยเอากลับอีกแล้ว
<laughs> ชอบ
บ้านเธอมีเก้าอี้กี่ตัวแล้วเนี่ยฉันอยากรู้
ไม่เคยเอานะคะไม่เคยเอา
<laughs> ละเล่นเอาสะบัดผ้ารอเลย
อันนี้อะไรอะ
เฮ้ยผ้า
เนคไทอะดิใช่ป่ะ
ไม่ใช่นี่มันผ้ากันเปื้อน
อ๋อ อ๋อโอเคแซวอย่างงี้
แบบ เป็นไงล่ะ
เฮ้ยแล้วคือแบบว่า
ลองดู set up เขาสวยงามบ้าจานชาม
นี่อันนี้ของโปรดเลยนะ
นี่อันไหน
ปกตินี่จะไปโรงแรมหนูไปตามโรงแรมถึงจะเห็นอันนี้โต๊ะ VIP อ่ะ
เธอชอบเล่นใช่ไหม ใช่ถูกต้องนี่จะบอกว่ามีทุกโต๊ะนะจ๊ะ
ใช่ เอาเหรอเป็นแบบทุกโต๊ะเลยเหรอเก๋อ่ะอันนี้จริงๆนี่เขาเอาไว้อย่างนี้หรือเขาเอาไว้
เฮ้ยจริงเลยโต๊ะ ก็แล้วแต่สะดวกอ่ะบางคนแบบอยากเสื้อเยอะหน่อย <laughs> ก็ปกปิดเสื้อไว้หน่อย
อ๋อ โอเค แล้วก็แบบว่าอุปกรณ์เขาแต่ละอย่างนี่ไม่ใช่แบบว่าเป็นพลาสติกกะโหลกกะลานะจ๊ะเออเป็นแบบ
เฮ้ยสวยงาม ใช่ นี่ก็คือตะเกียบก็สวยงามจานชามก็สวยงามเด้อ
เอออย่าให้เห็นนะว่าอะไรหายไปสักอันหนึ่งอ่ะพี่ปุ๊กนะคะพี่ปุ๊กเอาไปนะคะ
<laughs> เฮ้ย พี่ไม่มีกระเป๋าพี่พูดเลยชุดนี้
อ๋อโอเค
นี่แล้วเราจะบอกว่าพูดถึงราคาก่อนเลยราคาที่เนี่ย
อ่า เป็นหมื่นแน่เลยอย่างเงี้ย
ฉันบอกเลยว่าที่เนี่ยโต๊ะจีนอะสตาร์ทคือ 8,000 บาท
เฮ้ย ก็ไม่แรงนะคะพี่ปุ๊ก
แล้วคือห้องเนี้ยก็คือสตาร์ทที่10 โต๊ะใช่เริ่มต้นที่10
อืม
โต๊ะก็คืออาจจะดูว่าเราใช้ห้องอะไรแบ่งเป็นส่วนแล้วก็คือใช้ห้องไหนอะไรเงี้ยอาจจะต้องคุยกับทางสถานที่อีกที
อืม เฮ้ยดีอ่ะ10 โต๊ะอ่ะ
แต่คือแบบเข้ามาก็ได้อย่างนี้สวยปะล่ะ
เวลาวันเกิดพี่ปุ๊กก็มากินที่นี่ก็ได้10โต๊ะ
อุ้ย
<laughs> มีญาติปะ
<laughs> ไม่ถึงอ่ะ
อ๋อไม่มีนะ โอเค
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นกัน
ห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะไป่
ใช ไปค่ะ
ไป
เฮ้ก่อนเรา
นี่ห้องต่อไปเหรอ
ยังแต่ก่อนเราจะไปโซนถัดไปนะคะ
อ๋อยัง ค่ะ
อันนี้เป็นห้องพักของในบริเวณของ The Banquet Hall ค่ะอยากให้รู้ว่าคือมันเหมือนโรงแรมมาก
อืม ไหนดูซิไม่เชื่อ
ฉันแอบเข้าไปดูมาแล้วแล้วก็คือไม่มีใครอยู่เพราะว่าว่างอยู่
โอเค เฮ้ยต้องบอกขนาดนั้น
<laughs> ต้องบอกละเอียด
โอเค อ๋อเข้ามานี่ก็เหมือนแบบอารมณ์แบบ
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
living room นะคะ
เออใช่นี่ไงไอ้พ่อแม่มานั่งรออะไรอย่างงี้ก็คือสามารถมานั่งรอได้แล้วก็
อืม อืม แล้วฝั่งนู้นเป็นยังไงเอ่ย
ถ้าเกิดใครแบบจัดพิธีเช้าที่ตึกนี้แล้วก็แบบจะต้องมีส่งตัวไงก็คือนี่เลยจ้ามีเตียงนอนให้ด้วยสามารถมาส่งตัวในห้องนี้ได้เลย
อุ้ยเตียงเขานุ่มอยู่นะ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
ไอ้แล้ว <laughs> อดใจไว้ก่อนเฮ้ยห้องอาบน้ำมีห้องน้ำในตัว
อือหือ
ดีสะดวกสบายมากเลย
ก็คือสามารถแบบว่ามาพักผ่อนได้เนาะระหว่างเรา
ใช่ตึกเนี้ยมีห้องพักถึง3ห้องก็คือประมาณว่าถ้าเราใช้ห้องไหนเขามีถึง3ห้องใช่ไหมถ้าเราใช้ห้องไหนก็คือเราจะได้ห้องอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้ว1ห้องแต่ถ้าสมมติเราใช้ทั้ง3ห้องเลยอ่ะก็คือสามารถใช้ได้3ห้องเลยจ้า
อือหือ อืม อืม ก็ได้หมดเลย เฮ้ยงานนี้ก็คืออยากมานอนก็คือมานี่เลย
<laughs> ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้จ้า
เฮ้ยมีห้องอาบ น้ำอะไรด้วยนะพี่ปุ๊ก
ครบถ้วน
เหมือนโรงแรมอ่ะ
ดีจังเลยอ่ะโอ้
เออ
นี่เราออกจาก The Banquet Hall มาแล้วเดี๋ยวฉันพาไปโซนถัดไปซึ่งจะบอกเลยว่าที่นี่จัดงานเช้าสวย
ค่ะ เฮ้ยที่ไหน
โอเค
มีชื่อห้องไหมคะที่นี่
มีค่ะชื่อห้องว่า The Glass House แต่นี้ฉันพาเธอแบบเดินชมบรรยากาศเป็นไง
แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าข้างในนี่เป็นห้องกระจกแน่นอน
แน่นอนแล้วต้องมีแสงสวยแน่นอนเหมาะสำหรับงานเช้าสุดๆนี่เป็นไงล่ะเนี่ยแบบว่าแขกมา
อ่า
ก็คือแบบชมบรรยากาศ
นี่มองเห็นบรรยากาศข้างในเลยนะ อยู่ข้างในก็ต้องอาจจะเห็นบรรยากาศแบบน้ำพงน้ำพุต่างๆ
ใช่ ถูกต้อง โห
นี่ไงห้อง Glass House
The Glass House นะคะ
ไป
คือ The Glass House ความที่เขาว่าเป็น
ค่ะ
Glass House อ่ะ ก็คือแบบบางทีอาจจะร้อนนิดนึงเนาะ แต่ที่ไม่คือเข้ามาเย็นฉ่ำนะคะ
ค่ะ จุดแรกพี่ปุ๊กจุดนี้
นี่โต๊ะลงทะเบียน ถ้าสมมติว่าใครตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นงานเช้าเนาะ
คือที่เนี้ยคือจัดงานเช้าห้องเนี้ยจัดงานเช้าสวยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมีโต๊ะลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็แนะนำเป็นตรงนี้ได้เลย ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนด้านในกัน
คือเข้ามาก็ไม่เล็กนะคะพี่ปุ๊ก
ใช่ มันเป็นลักษณะเหมือนตัวยูอ่ะ แล้วก็คือกว้างยาวอยู่
ก็คือในวันงานจริงเนี่ยหน้าตาก็จะจัดแบบนี้เลย
ใช่แล้วนี่ โซนแรกเป็นโซนแบบขันหมากมั่นสู่ขอ
อันนี้เขาให้เลยไหมเนี่ย
ใช่ คือถ้าสมมติว่าใครแบบเฮ้ยใช้แบบไม่ได้มีพานเยอะอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยจริงๆครบตามพิธีแล้วนะ
อ๋อ
ก็คือนี่ค่ะมีเท่านี้ก็คือสามารถใช้จัดงานได้เลย
อืม
ฉันพูดเลยฉันเปิดราคาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันเปิดราคาฉันพูดเลยแจ้งราคาเลย
วันนี้เปิดราคาเลยเหรอโอเคว่าไงว่าไป
คือตรงเนี้ยก็คือพิธีหมั้นหรือจะยกน้ำชาด้วยก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็อยู่ที่ 22,000 บาท ซึ่งตรงนี้ก็คือรวมชากาแฟ
อืม
50 ที่
ค่ะ
แล้วก็ข้าวต้มอีก 50 ที่
โอ้ยมีข้าวต้มด้วย
ใช่ ซึ่งแบบแขกสักประมาณ 60-70 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังรองรับได้อยู่
ค่ะ
แล้วก็คือถ้าสมมติห้องเนี้ยใครอยากมีแบบพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ด้วย เขาจะ turn จุดเนี้ยมาเป็นหลั่งน้ำพระพุทธมนต์
อ๋อก็คือเปลี่ยนตรงนี้เลย
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นราคาม่านสวมแหวน แล้วก็มีหลั่งน้ำด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ 35,000 บาท คือมีชากาแฟแล้วก็อาหารข้าวต้ม
ชอบอะ
รวมอยู่ในนั้นแล้ว
ชอบวิวชอบอะไรอย่างเงี้ยด้วยชอบแบบมองไปแล้วแบบมันแบบสบายตาดีอะ
โอ้ยเป็นไงสวย ใช่ แล้วก็คือแสงก็คือสวย
อยากถ่ายรูปเหรอหรือว่าไง
<laughs> มือถืออยู่ไหนอ่ะ
<laughs> ไปจุดต่อไปดีกว่าค่ะ
<laughs> โอเค นี่ชุดน้ำชาของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้
โอ้ยคือหน้าตาแบบนี้เลยคือไม่กล้าจับนะคือจริงๆปกติจะเล่นแล้วยกแล้วแต่งานนี้ไม่
<laughs> ใช่แล้วก็คืออะไร นี่ไม่ต้องมาล้างเปลี่ยนวนแก้วอะไรกัน
ค่ะ
เขามีคือแก้วเยอะมากให้กับแบบแขกแบบผู้ใหญ่ก็คือไม่ต้องมา
อืม เหมือนแขกพี่ปุ๊กอ่ะ 4,500 คนเขาก็จะเตรียมถ้วยอย่างนี้เลยเอาเยอะไปเหรอ
อันนั้นก็เยอะเกินไปพี่ปุ๊กเป็นใครอ่ะ <laughs> อ๋อหรือว่าแฟนคลับจะอยากมาร่วมงานนี้เหรอเฮ้ย
โอเค ใช่เชิญได้นะคะแต่หาแฟนพี่ปุ๊กก่อนอันดับแรกไปจุดต่อไปดีกว่า
ไปค่ะไปจุดต่อไป ถัดมาจากพิธีสู่ขอแล้วถ้าเกิดช่วงเช้าใครมีพิธีสงฆ์ก็คือนี่หน้าตา
โอเค เฮ้ยดีอ่ะชอบนะคะก็คือหลวงพ่อไม่ต้องเอาตาลปัตรมาเลยนะคะที่นี่มีให้นะคะ
set up อย่างนี้เลย <laughs> นี่คือแจ้งหลวงพ่อไว้ในคลิปเลยนะคะ
ใช่แจ้งเลย
เซตเนี้ยของพิธีสงฆ์นะอยู่ที่
ค่ะ
25,000 บาท
ค่ะ
รวมทุกอย่างเลยจริงๆ คือบ่าวสาวแค่มานั่งพนมมืออย่างเดียว
อือฮึ
รวมแม้กระทั่งนี่ค่ะ ซองที่ปัจจัยที่จะใส่ให้พระ
เฮ้ยแอบถามได้ป่าวว่าใส่ซองเลยเขาที่นี่เขาใส่ให้เท่าไหร่
ที่นี่ก็คือองค์แรกองค์ประธานเนาะก็จะใส่
ค่ะ
1,000 บาท และที่เหลือก็คือจะองค์ละ
อืม
500
อืม
ก็คือนี่ 5,000 แล้วนะ แล้วมีค่ารถที่มาจากวัดอีก
ค่ะ
1,000 ก็เป็น 6,000 แล้วเฉพาะพิธีสงฆ์
โอ้ยังไม่แบบมีสังฆทานมีนู่นมีนี่อีก
เราก็มีใช่แล้วดอกไม้ธูปเทียนก็คือรวมให้แล้วมีอาหารพระสงฆ์ค่ะ
มีอาหารด้วยไหม อ๋อ
คือครบแล้วสำหรับพระสงฆ์
อืม
25,000 บาท
โอเคเก๋มากเดินไปดูนู้นกันดีกว่า
นี่ไปดูสังฆทานที่เขาเซตไว้นะคะเราดูดิโต๊ะชุดโต๊ะหมู่ต่างๆ ก็คือเขา modern เข้าธีมกันมาเลยนะคะ
เฮ้
วันจริงก็จะมีแบบดอกไม้ธูปเทียนมา
ชอบสีอ่ะอ๋อโอเค
ก็คือเข้าธีมกันนี้
แล้วก็มีโต๊ะอย่างนี้ด้วย
ใช่ ก็รวมอาหารอยู่ในนั้นแล้วของพระสงฆ์นี่เนาะเนี่ยถ้าสมมติใครมีแบบพิธีเต็มแม็กเลย
อืม ค่ะ
มีพระสงฆ์สู่ขอแล้วมีรดน้ำสังเนี่ยแพ็กเกจอยู่ที่ 60,000 บาท
อ
รวมืทั้งหมดแล้ว
ม โอ้ก็คือจะได้ไปทั้งหมดตรงทุกโซนตรงนี้
ก็ ใช่แล้วใช่ ถูกต้อง
เฮ้ยคุ้มอยู่นะคะที่นี่
ใช่
เนาะ
แล้วซึ่งจริงๆอ่ะพี่ว่านะ80 ถึง 100นี่จะได้อยู่เพราะว่าแบบคือข้างนอกก็ยังมีบริเวณไงก็คือแขกก็สามารถสลับเข้ามาหรือไม่ก็แบบอยู่ด้านนอกคือมันเป็นกระจกทั้งหมดใช่ไหมก็มองเข้ามาเห็น
อืม อ๋อ ค่ะ เออมันดูแบบโปร่งไปหมดเลยเนาะ
งานด้านในได้เลยโอ้ดีจัง
ไม่ต้องเข้ามาแบบรถน้ำสั่งบลูทูธก็ได้ได้ไหม
<laughs> ส่งจิตมาเดี๋ยว
<laughs> โอเคไหนคะโซนต่อไปพี่ปุ๊กจะพาไป
<laughs> โอเค นี่ชมบอกเลยว่าเขาเป็นโซนใหม่แบบใหม่เอี่ยมอ่องจริงนะเพราะเข้าไปนี่คือกลิ่นสียังมีอยู่เลยเพราะว่าใหม่มาก
โอเค เฮ้ย แอบมาแล้วเหรอ
เฮ้ยแอบไปแล้ว
โอเคงั้นเราไปดูกันดีกว่ามาไม่บอกเลย
<laughs> ไปค่ะ
ตอนนี้เหมือนเรากลับมาตรงที่เดิมอีกแล้วนะคะ
โอเค ใช่ตรงเปิดคลิปตรงสนามหญ้าตรงนี้แต่จะบอกว่าสนามหญ้าเนี้ยจริงๆแล้วเป็นของโซนนี้ค่ะโซนใหม่ที่เรากำลังจะพาไป
ค่ะ ว้าว
นี่ด้านหลังเฮ้ยเคยเห็นข้างนอกก็สวยแล้วนะ
มันชื่อโซนอะไรคะพี่ปุ๊ก
ตรงนี้เรียกว่าโซนแกลเลอรี่
เอาจริงๆก่อนที่จะไปถึงโซนนู้นหนูชอบตรงสนามหญ้าตรงนี้มากกว่ามัน่คือลานอเนกประสงค์ไงปุ๊ก
ใช ใช่ตรงนี้เป็นลานอเนกประสงค์ของทุกห้องแหละแต่ถ้าสมมติว่าห้องนี้มีการจัดงานปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ลานสนามหญ้าเนี้ยที่จริงคือเป็นของห้องแกลเลอรี่นะคะ
แกลเลอรี่ถ่ายภาพได้ไหม
อ๋อเอ้ยได้นะถ้าสมมติใครชอบสวนเขียวๆไง
อ่า
ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้แต่ถ้าใครอยากหลบร้อนด้านในมีแอร์เย็นฉ่ำ
ค่ะ ไปด้านในดีกว่าไป
ไปค่ะ โอเคเราก็มาอยู่ด้านในแล้ว
อันนี้เป็น foyer ได้ไหมพี่ปุ๊ก
ก็เป็น foyer เบาๆได้
ได้ค่ะ
เป็น foyer คือ
งั้นจะเสียงดังนะ
เฮ้ย
เบา
<laughs> โอเคก็คือเป็น foyer ที่ยาว
ๆค่ะ
ห้องใหญ่เนี่ยเขาแบ่งได้ถึง2ห้อง
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นแบบบางทีถ้าเราจัดพิธีเช้าห้องนึงแล้วอาจจะกั้น partition ไว้ใช่ไหมแล้วก็ งานมาทันกลางวันอะไรเงี้ยก็เป็นอีกห้องนึงก็ได้
งั้นไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะ
ไป เฮ้ยห้องนี้ก็ให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะ
อีกอารมณ์หนึ่งจริงๆจริงๆมันเป็น hall คล้ายๆกันแต่ว่าทีเนี้ยการตกแต่งข้างในสิที่มันแตกต่างกัน
ใช่ ก็คือถูกต้องแล้วก็ไซส์ด้วยอันนี้ก็จะไซส์เล็กลงมากว่า
เนาะ ค่ะ
The Hall The Banquet Hall หน่อย The Banquet Hall เขาจะเป็นโทนออกสีเทาๆใช่ไหมอันนี้เขาจะเป็นโทนออกสีครีม
อื ม ค่ะ อืม ไฟด้านบนก็น่าจะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะแล้วก็แสงสีเสียงอะไรเรียบร้อย
ซึ่ง ใช่แล้ว จอสกรีนมีให้ครบเช่นเดิมนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นโต๊ะจีนเนี่ยห้องนี้ก็คือจุได้ที่30โต๊ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็คือ300ท่านใครมีงานเช้าแล้วแบบอยากจะเลี้ยงเที่ยงต่อเงี้ยพี่ว่าห้องนี้ก็เหมาะนะเพราะแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
ด้วยสีด้วยโทนด้วยบรรยากาศอะไรเงี้ยแบบมันเหมาะเป็นงานเช้าอ่ะอุ่น
อืม เหมือนที่นี่สมมติเราสามารถเปลี่ยนสมมติในงานเช้าอย่างเงี้ยที่นี่เขาเปลี่ยนเร็วมากเลยนะเขาเห็นบอกว่าภายใน1
อ่ะฮะ
ชั่วโมงอ่ะเขาสามารถเปลี่ยนเป็นแบบว่าอีกงานหนึ่งได้เลยอ่ะ
อ๋อ พูดเลยว่าเขาบอกว่าทีมงานของที่เนี่ยคือเป็นทีมงานโรงแรมนะใช่ที่ทำงานโรงแรมมาก่อนเพราะฉะนั้นทีมงานคุณภาพ
อืม ก็คือเหมือนเป็นโรงแรมอีกที่หนึ่งแต่แค่อยู่ในโรงแรมที่ไม่ใช่โรงแรมนะคะเป็นเพลงใหม่ของ
<laughs> เฮ้ย
Casanova นะคะ
เฮ้ยซิงเกิลใหม่ก็มาว่ะ
อันนี้ได้ปะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่าเนาะนี่เขาจัดไว้ให้ใช่ไหมพี่ปุ๊ก
<laughs> เออ ใช่คือห้องนี้พี่ชอบมากเลยนะบันไดนี่คือ
ค่ะ นี่คือยังไม่ถูกใช้เลยถูกปะ
กว้างยาวมากเลย ใช่นี่คือใหม่มากกรุณาให้เกียรติบันไดเขาด้วย
<laughs>
โอเค
รองเท้าถอดยากไงวันนี้ก็ได้ข่าวว่าเขาใหม่ด้วย
เขาขาวมากเลยนะนี่
เราก็เลยไม่กล้าที่จะเหยียบ
ใช่แล้วเธอจะบอกว่าคือปกติอะบันไดที่ขึ้นเวทีอะของที่อื่นโรงแรมต่างๆอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ มันจะมีแค่ตรงแบบ
ใช่นี่คือยาวมาเลย
อันนี้อยากจะขึ้นตรงไหนขึ้นนะอยากจะเดินแบบ
<laughs>
เฉียงอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้หมด
มันก็ง่ายดีนะพอขึ้นฝั่งนี้แล้วเหมือนลงฝั่งนู้นได้อย่างงี้ใช่ไหม่
ใช เข้าบรรยากาศห้อง
มองไปด้านนู้นเขาเซตไว้ให้แล้วเหมือนกัน
ใช่อันนี้คือเซตไปส่งพิธีไงคือช่วงเช้าพิธีส่งด้านนู้น
ค่ะ
แล้วก็มาสู่ขอรดน้ำสังอะไรอย่างงี้ฝั่งนี้ก็ได้
ค่ะ
นี่แล้วเก้าอี้คือสวยงามค่ะ
ค่ะ
นี่คือมีรวมอยู่แล้วนะไม่ได้ว่าต้องเช่าเพิ่มใดๆนะจ๊ะ
อ๋อนึกว่าแบบมางานถือมาเองคนละตัวไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยพกมาเองจากบ้านเหรอนี่ก็จะไม่เหมือนกันนะดินี
อัน่นี้เหมือนห้องเมื่อกี้เลยเหมือนห้องกลาสเฮาส์นะคะที่จะมีแบบนี้ให้เลย
ใช่แต่แค่แบบว่า อันนี้เป็นแบบออกไทยนิดนึงแล้วก็จะรับปาก
ไม่ชอบตรงที่แบบเห็นออกไปด้านนอกได้เนี่ยอันนี้คือมันปรับได้นะไอตัวไอตรงเนี้ยใช่
ใช่ถึงบอก ใช่เอาขึ้นได้ถ้าสมมติใครจัดงานกลางวันไงสามารถเอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็รับแสงธรรมชาติก็สวยไปอีกแบบนึง
ได้ค่ะห้อง
เห็นห้องกว้างใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ได้ประมาณกี่คนถามเลยอะ
<laughs> ก็คือถ้าสมมุติว่าเราจัดเป็นโต๊ะจีนใช่ไหมก็อยู่ได้ถึงประมาณ30โต๊ะก็คือ300คนแต่ถ้าเกิดเป็นค็อกเทลอ่ะได้ถึง500เลย
ค่ะ อืม อืม
เฮ้ยมันใหญ่ถือว่าเยอะนะ
เยอะนะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแล้วถ้าหนูอยากชิมอาหารล่ะพี่ปุ๊ก
คือที่เนี่ยเขามีว่าขั้นต่ำถ้าสมมติเราสั่ง30โต๊ะขึ้นไปอ่ะตรงเนี้ยคือ
ค่ะ
test ได้ฟรี1โต๊ะเลยนะเอ้ยสามารถแบบนัดคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้แล้วมา
อืม
test อาหารพร้อมกันจะได้รู้
เออใครแบบว่ามีเงินเหลือๆมาจองสัก30โต๊ะเล่นๆแล้วก็มาเทส
เอ้ยแล้วก็ <laughs> เพื่อน1โต๊ะฟรีอย่างเงี้ยเหรอคะเอ้ยหรือว่าถ้าสมมติเราสั่งไม่ถึง30 ก็คือเข้ามาพูดคุยได้อาจจะเป็นแบบลักษณะว่าเป็น
ใช่อ่า ค่ะ
discount ถ้าสมมติแบบสั่งต่ำกว่า30โต๊ะลดไปเลย
ค่ะ
50%
อืมโอเค
เพราะฉะนั้นแต่ฉันบอกเลยว่าอาหารที่เนี่ยคืออร่อยอยู่แล้วเพราะ Nathong เนี่ยได้ยินมานานแล้วโต๊ะจีน
อ๋อ Nathong
Nathong นี้อร่อย
อ๋อคือเขาจะคิดเป็นค่าอาหารไปเลย
ใช่ที่เนี่ยจะไม่ได้มีค่าเช่าสถานที่นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเห็นสวยงามอย่างเงี้ยคือมันรวมอยู่ในค่าอาหารหมดแล้ว
อืม โอ้ยดีอ่ะไป
ไปค่ะเดี๋ยวไปดูห้องที่เราใช้ส่งตัวนะคะ
นี้มาอยู่ที่หน้าห้องแล้วเนาะแล้วก็ว่างๆเดี๋ยวพี่ปุ๊กพูดก่อน
ใช่แล้ว <laughs> ไม่พูดก่อนนะดักเอาให้ดักคอ
โอเค ไป
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของห้องแต่งตัวของอาคารแกลเลอรี่นี้นะครับ
อืม อ๋อ
โอ้ยเป็นไงล่ะเฮ้ยเหมือนโรงแรมเลยไหมคะคุณ
ใช่จริงๆมันมีสองฝั่งแล้วฝั่งนู้นก็มีใช่ก็จะเป็นอารมณ์ห้องประมาณนี้
ใช่ ถูกต้องใช่แล้วมีห้องน้ำในตัวด้วยอาบน้ำได้เลย
ใช่หรือจะเป็นจุดรับตัวเจ้าสาวได้ไหม
เขาไม่ใช่ว่าเป็นจุดรับตัวเป็นจุดที่เหมือนแบบให้เจ้าสาวมาแอบมองขบวนไงเพราะว่าตรงมองตรงนี้ออกไปอ่ะก็จะเห็นสนามหญ้าด้านหน้าอาคารเจ้าสาวจะมาแอบดูห้องนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยไปนั่งรอที่จุดรับตัวอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ได้สวยจังเลยอ่ะ
แต่ว่าที่นี่มันไม่สามารถนอนได้นะอาจจะเป็นแค่ว่าแบบมาเตรียมตัวแต่งตัวอะไรอย่างงี้เฉย
ใช่ ถูกต้องคือแบบสมมติใครจัดงานเช้าอาจจะต้องมาแต่งหน้าตอนเช้าแต่ตีสามสามารถตีสามก็เข้ามา
ๆ
รอช่างแต่งหน้าที่นี้ได้เลยอย่างงี้ใช่
เดี๋ยวจะต้องไปหาที่แบบคุยรวมๆสรุปอีกทีจริงๆเราก็เริ่มเปรยๆราคาไปบ้างแล้วแหละแต่ว่าแบบไปสรุปกันจริงๆจังๆอีกทีนึงกว่าไป
สรุป นิดนึงว่าแบบ ใช่แล้ว ถูกต้องไปค่ะ
โอเคแล้วนี้เราก็เดินกันไปจนทั่วแล้วนะพี่ปุ๊กเราก็ได้ละเอียดกันไปแบบพอสมควรแต่ตอนนี้เป็น่ส่วนของการสรุปแล้ว
ใช่แล้วครบทุกห้องเลย ใช เราสรุปกันก่อนว่าจำนวนแต่ละห้องอ่ะเขารองรับได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ค่ะ อือฮึ
อย่าง The Banquet Hall อย่างเงี้ยก็คือรองรับได้ตั้งแต่10โต๊ะไปจนถึง100โต๊ะ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งก็คือ 1,000 คนโอ้ยเยอะมากตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือโซนแกลเลอรี่
เยอะมาก ค่ะ
ตรงเนี้ยก็คือได้ถึง30โต๊ะก็คือ300 ท่าน
อืม แล้วก็แบบขนาดย่อมๆลงมาหน่อย
ใช่ไม่ใช่ว่าเล็กๆเขาไม่รับจัดนะเล็กๆก็คือรับจัดแล้วก็แล้วแต่ว่า
ค่ะ มีการแบ่ง partition ต่างๆได้
ใช่แล้วแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันว่าเราจะกี่สิบโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
ค่ะแล้วอย่างห้อง Glass House
ห้องการเช้าก็คือเน้นเป็นงานเช้าจะเป็นงานพิธีมากกว่าไม่ได้ทานเลี้ยงอะไรซะส่วนใหญ่จะมาเน้น2ห้องหลักก็คือห้องแกลเลอรี่กับ
ค่ะ
The Banquet Hall
มาพูดถึงเรื่องราคาดีกว่า
ใช่ ที่นี่คือเริ่มต้นสตาร์ทที่ 8,000 up ต่อ1โต๊ะถ้าเราสั่ง30โต๊ะขึ้นไปอันนี้เราได้
ค่ะ
test 1โต๊ะฟรีเลยนะคะ
ชอบตรงที่พี่บอกว่าเขาไม่ได้คิดค่าสถานที่แต่ว่ามันเป็นแบบว่าดูจากการจองโต๊ะอาหารเอาอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง่ทางเลือกมันเหมือนกับว่ามันเป็นโรงแรมแต่ว่าเราแต่มันไม่ใช่โรงแรมอ่ะมันมีสถานที่ต่างๆให้มันแบบมีให้จอดมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยมีพื้นที่
ใช่แล้ว ใช ใช่ ถูกต้องมีที่จอดรถอย่างเพียงพอใช่ไซส์ก็คือปรับได้เลยตามที่แบบจำนวนแขกของเราอ่ะจะแขกน้อยก็มีห้องรองรับจะแขกเยอะก็มีห้องรองรับคือว่าครบเลย
นี่เรียกว่าจบในที่เดียวเลย
ใช่แล้ว
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสถานที่มากๆนะคะที่ให้เรามาแบบว่าเดินชมแล้วก็แบบมารีวิว
เฮ้ยที่ ใช่แล้วก็นี่ห้องแกลเลอรี่เขาที่เป็นห้องใหม่ของเขานี
ค่ะ เป็น่เกียรติมากๆนะคะวันนี้
ใช่สวยด้วยสวยจริง
โอเคเดี๋ยววันนี้เรายังไม่ปิดยังเป็นทางการว่าเดี๋ยวจะไปขอเขาลองชิมอาหารดูก่อนโอเคกันเทปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปขอน่าสงสารทำหน้าตาน่าสงสาร โอเค จ้า